สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอรายงานความคืบหน้าของโรค covid-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับประจำวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พี่น้องคนไทยทุกคนครับวันนี้มีการแพร่ระบาดของ covid-19 เป็นอย่างรุนแรงจำเป็นครับที่ทุกคนต้องช่วยกัน ทำไม่ยากครับ ทำสองอย่างอย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้า ปิดปากปิดจมูกถ้าท่านใช้หน้ากากสองชั้นโดยชั้นในเป็นหน้ากากอนามัยชั้นนอกเป็นหน้ากากผ้าก็จะกระชับกับใบหน้าเป็นอย่างดีและป้องกันได้ดีขึ้นนะครับทำร่วมกับการเว้นระยะห่างเมื่อท่านพบปะกับผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ในหรือเข้าไปในชุมชนนะครับจำเป็นครับต้องทำสองอย่างร่วมกันเพราะการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้เป็นการระบาดด้วยสายพันธุ์เดลต้าที่แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและไม่รู้ตัวครับ มาดูต่อนะครับวันนี้ครับมีผู้ที่ ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายครับเป็นการติดเชื้อในประเทศ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบเก้า รายจากต่างประเทศหกราย จากเรือนจำสองร้อยยี่สิบเจ็ดรายครับทำให้เรามีผู้ป่วยสะสมทั้งหมดนะครับ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพันแปดสิบสอง รายครับวันนี้เรามีผู้เสียชีวิตสองร้อยห้าสิบเจ็ดคนนะครับทำให้เรามีผู้เสียชีวิตทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด คนด้วยกันนะครับ และเราวันนี้ยังมีอีก หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ รายอยู่ในโรงพยาบาลนะครับเป็นโรงพยาบาลสนามและที่อื่นๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กว่ารายโรงพยาบาลหลัก สี่หมื่นสองพัน กว่ารายครับมาดูนะครับว่าวันนี้ผู้ที่เสียชีวิตสองร้อยห้าสิบเจ็ด คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามกันครับ แต่พบว่าเป็น ชายหนึ่งร้อยสามสิบห้า คนหญิงหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คนครับชายมากกว่าหญิงเล็กน้อยนะครับ อายุตั้งแต่สองปีถึงหนึ่งร้อยปีนะครับค่ามัธยฐานของอายุคือหกสิบแปดปีก็หมายความว่า ผู้ที่มีอายุสูงอายุครับเกินหกสิบปีจะมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าอายุอื่นๆนะครับในเที่ยวนี้ครับเราพบว่าผู้อายุมากกว่าหกสิบปีเสียชีวิตถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดรายครับ ผู้ที่ต่ำกว่าหกสิบปีนะครับแต่มีโรคเรื้อรังครับจะเสียชีวิต สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คือห้าสิบราย ถ้าต่ำกว่าหกสิบปีและไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นคือยี่สิบห้ารายนะครับ ครึ่งต่อครึ่งครับ แล้วก็มีเด็กสอง สองปีครับเสียชีวิตหนึ่งรายนะครับ มาดูต่อครับเราจะพบว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวนะครับโรคเรื้อรังที่มีความเสี่ยงมากที่พบบ่อยที่สุดก็คือความดันโลหิตสูงถัดไปก็เป็นเบาหวานไขมันในเลือดสูงอ้วนโรคไตแล้วก็ติดเตียงนะครับ ในเที่ยวนี้ครับ สองร้อยห้าสิบเจ็ด รายที่เสียชีวิตนี้นะครับเราพบว่าติดจากครอบครัว สิบเอ็ด รายติดจากคนรู้จัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ราย อาศัยอยู่ในพื้นที่ หนึ่งร้อยห้า รายนะครับอาชีพเสี่ยงสองรายนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ดีขึ้นครับการติดในครอบครัวลดลงแต่การติดจากคนอื่นที่รู้จักยังสูงอยู่นะครับ จำเป็นครับ ต้อง ป้องกันตัวเองด้วยการสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างเป็นอย่างดีนะครับ มาดูต่อครับ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานครครับห้าสิบเจ็ดรายด้วยกันนะครับจังหวัดเดียวนะครับ ถ้าเป็นปริมณฑลครับ ทั้งห้าจังหวัดมีเจ็ดสิบสองรายนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีสิบสามรายภาคเหนือมีสิบห้ารายภาคใต้มีสิบแปดรายภาคกลางบวกกับภาคตะวันออกมีแปดสิบสองรายครับนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดในเที่ยวนี้ครับติดต่อจากคนสู่คนและยังไม่รู้ตัวซะส่วนใหญ่นะครับจำเป็นครับต้องป้องกันนะครับสวมหน้ากากอนามัยและเว้นระยะห่างที่ ที่ถูกต้องนะครับ มาดูต่อครับ ตัวเลขในการแพร่ระบาดในวันนี้คือ ผู้ที่ติดเชื้อใหม่ครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายมากกว่าเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่ารายนะครับ ตัวเลขที่สำคัญอยู่ในการติดเชื้อในประเทศครับมาจากสองพื้นที่ด้วยกันพื้นที่แรกคือจากโรงพยาบาล นะครับมี หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบเก้า รายอีกพื้นที่หนึ่งมาจากการตรวจในชุมชนครับเป็นการตรวจ สุ่มตรวจขอตรวจเป็นการตรวจเชิงรุกนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่ไม่ทราบว่าเป็น covid-19 ไม่มีอาการครับหรืออาการน้อยๆนะครับเราพบในเที่ยวนี้ครับมี สองพันหนึ่งร้อยสิบ รายมากกว่าเมื่อวานนี้แปดร้อยกว่ารายนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ครับเราพบว่าตัวเลขที่สำคัญที่สุดคือการติดเชื้อในโรงพยาบาลนะครับมี หนึ่งพันสามร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยสิบเก้า รายครับมากกว่าเมื่อวานนี้สามร้อยกว่ารายนะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ครับคือตัวสำคัญในการแพร่ระบาดและในการบอกถึงการ แพร่ระบาดนะครับ จากเรือนจำเที่ยวนี้มีสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดรายครับแล้วก็จะไม่แพร่ระบาดออกมาสู่ภายนอกนะครับมีการคัดแยกแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นครับ มาจากต่างประเทศหกรายครับนะครับมาดูต่อครับ มาดูจังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดนะครับ เรียนให้ทราบเสมอว่าจังหวัดที่มีคนอยู่หนาแน่นก็จะมีการแพร่ระบาดมาก ก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ แล้วก็ปริมณฑลอีกห้าจังหวัด นะครับแล้วก็จังหวัดใหญ่ๆตามภาคต่างๆนะครับ มาดูอัตราส่วนกันเลยครับว่า ถ้าเทียบกันนะครับระหว่างกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลจะพอๆกันเลยครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเทียบกันระหว่างกรุงเทพมหานครจังหวัดเดียว กับอีกเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนะครับเราพบว่าเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดนั้นมีผู้ติดเชื้อใหม่เป็นสองเท่ากว่าๆของกรุงเทพมหานครนะครับเล็กน้อยนะครับ ถ้าเอากรุงเทพมหานครบวกกับอีกห้าจังหวัดปริมณฑลนะครับที่มีผู้ติดเชื้อสูงเทียบกับเจ็ดสิบเอ็ดจังหวัดเราพบว่าเจ็ดสิบเอ็ดจะ พอๆกันเลยครับ หกจังหวัดกรุงเทพมหานครบวกปริมณฑลจะพอๆกันกับ ต่างจังหวัด เจ็ดสิบเอ็ด จังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดก็คือมากที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับนะครับที่มาดูครับมาดูตัวเลขวันนี้ให้เห็นชัดๆเลยนะครับว่า ในสิบจังหวัดแรกที่มีการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับ เราพบว่ากรุงเทพมหานครมี สามพันแปดร้อย กว่ารายตัวเลขนี้ลดลงมาแล้วจาก ห้าพัน สี่พัน นะครับก็เป็น สามพัน ปลายๆนะครับเมื่อวานนี้ลดลงมาเหลือ สามพัน ต้นๆแล้วนะครับวันนี้ก็กลับเพิ่มเป็น สามพัน ปลายๆนะครับ ก็พี่น้องคนไทยทุกคนครับต้องช่วยกันครับระมัดระวังให้ดีนะครับ สวมหน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างให้ดีครับสมุทรปราการครับ ปริมณฑลเที่ยวนี้ก็มีสมุทรปราการจังหวัดเดียวที่เกินพันราย แล้วก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย กว่ารายนะครับมากกว่าวันก่อนนะครับ ส่วนจังหวัดอื่นๆนะครับอย่างชลบุรีก็ปริมปริมพันรายครับคือเก้าร้อยห้าสิบห้ารายนะครับสมุทรสาครก็ปริมปริมครับแปดร้อยเก้าสิบห้ารายนะครับ ราชบุรีห้าร้อยกว่ารายครับ นนทบุรีระยองสี่ร้อยกว่ารายนะครับนราธิวาสนครปฐมนครราชสีมา นราธิวาสนครปฐมสามร้อยกว่ารายนครราชสีมาสองร้อยกว่ารายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้นกว่าวันก่อน เล็กน้อยไม่มากครับนะครับ เพราะฉะนั้นจำเป็นครับเราต้องการให้การแพร่ระบาดลดลงเรื่อยๆนะครับในขณะที่มีการฉีดวัคซีนเรื่อยๆพี่น้องทุกคนต้องช่วยกันครับป้องกันอย่างมากเลยนะครับขณะมีการ มีการคลายมาตรการต่างๆใน จังหวัดที่เป็นสีแดงเข้มรวมทั้งกรุงเทพมหานครเพราะฉะนั้นพี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันครับนะครับ เคร่งครัดในการป้องกันส่วนบุคคลนะครับมาดูต่อครับ ผู้ที่มาจากต่างประเทศเที่ยวนี้นะครับมีเพียงหกรายเท่านั้นนะครับคือมาจากกัมพูชาสามรายมาเลเซียสามรายครับมาเลเซียทั้งสามรายมาช่องทางธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งเป็นคนสัญชาติไทยทั้งหมดด้วยนะครับจำเป็นครับพี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันป้องกันและระวังคนไทยด้วยกันเองนะครับไม่ให้มีการติดเชื้ออันนี้สำคัญมากครับนะครับกัมพูชามามีหนึ่งรายครับเป็นสัญชาติกัมพูชาครับเข้ามาช่องทางธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้น จะเห็นว่าตัวเลขวันนี้มากกว่าเมื่อวานนี้พันกว่ารายแต่อยู่ในระดับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่ารายนะครับเกือบ หกหมื่น หนึ่งหมื่นหกพัน ราย หนึ่งหมื่นหกพัน รายครับนะครับ แล้วก็จังหวัดต่างๆที่มีการแพร่ระบาดก็เป็นอัตราส่วนเท่าเดิมครับนะครับแต่มากที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับที่มาดูแนวโน้มการระบาดครับ มาดูกราฟเส้นตรงสีแดงสีเขียวกับสีน้ำเงินที่ดูทุกๆวันนะครับวันนี้เราจะเห็นว่า ส่วนใหญ่แล้วก็คืออยู่ในขาลงแต่วันนี้นะครับแต่วันนี้ตอนปลาย ของเส้นกราฟจะเห็นว่ากระดกขึ้นเล็กน้อยนะครับก็หมายความว่า ต้องติดตามกันต่อครับว่าจะลงมาอีก หรือจะขึ้นต่อนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้แนวโน้มส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นแนวโน้มที่ ลดลงครับนะครับมาดูในแผนที่ประเทศไทยครับจะเห็นได้ชัดเจนนะครับว่าสีแดงลดลงแล้วนะครับก็พี่สีเหลืองกับสีเขียวเพิ่มมากขึ้นครับนะครับ สำหรับการระบาดในกรุงเทพมหานครในวันนี้นะครับ แนวโน้มก็จะลดลงเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็แต่พี่น้องคนไทยทุกคนต้องช่วยกันครับป้องกันเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็น่าจะลดลงอย่างต่อเนื่องครับการฉีดวัคซีนวันนี้ทั้งประเทศนะครับฉีดได้ถึง ทั้งหมดแล้วครับ สามสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมากกว่าเมื่อวานนี้ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าสองเข็มนะครับ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับมากกว่าเมื่อวานนี้เมื่อวานทำได้ สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ฉีดได้ทะลุเป้าครับคือ เก้าแสน กว่าเข็มนะครับเพราะฉะนั้นครับ ก็อันนี้ก็คือสิ่งที่ดีในการที่ฉีดวัคซีนแต่ตัวเลขที่ยังดีมากๆเลยคือ ของกรุงเทพมหานครครับเข็มที่หนึ่งฉีดได้ เก้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองเข็มฉีดได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขสูงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องทุกคนช่วยกันดีช่วยกันเป็นอย่างดีนะครับการแพร่ระบาดจะลดลงเรื่อยๆครับนะครับช่วยกันครับช่วยกันต่อไปครับ ครับหญิงตั้งครรภ์นะครับเดือนที่แล้วสิงหาคมพบว่า มีผู้ที่ติดเชื้อสูงมากครับจำเป็นครับต้องเร่งฉีดวัคซีนนะครับช่วยแนะนำครับให้หญิงตั้งครรภ์ไปฉีดวัคซีนกันซะหญิงตั้งครรภ์ที่มีอายุครรภ์เกินสิบสองสัปดาห์นะครับ ส่วน ท่านที่ฉีดวัคซีนเข็มแรกไปแล้วแล้วก็ยังไม่รอฉีดวัคซีนเข็มที่สองแต่ว่าท่านติดเชื้อ covid-19 ก่อนนะครับ ท่านไม่ต้องไปฉีดเข็มที่สองครับท่านรอให้ ถึงระยะเวลาสามเดือนหลังจากที่ทราบผลการติดเชื้อครั้งนี้นะครับท่านไปฉีดอีกเข็มหนึ่งครับนะครับ แล้วก็ผู้ที่ ฉีด วัคซีนที่สถานีกลางบางซื่อถ้าท่านกลับต่างจังหวัดท่านสามารถจะไปติด ฉีดได้ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านท่านนะครับติดต่อก่อนล่วงหน้าก่อนสองสัปดาห์ครับในโรงพยาบาลที่ท่านจะไปฉีดนะครับที่มาดูต่อครับ เรื่องของภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์เป็นเรื่องที่ท้าทายมากสำหรับประเทศไทยนะครับเพราะเราเปิดประเทศเฉพาะที่จังหวัดภูเก็ตนะครับสองเดือนผ่านมาครับกรกฎาคมสิงหาคมมีผู้นักท่องเที่ยวครับ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบหก รายนะครับก็พอสมควรนะครับ แล้วก็มีผู้ติดเชื้อในนักท่องเที่ยวนี้แปดสิบห้ารายครับซึ่งทั้งแปดสิบห้ารายนี้มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการนะครับแล้วก็ไม่มีการแพร่ระบาดครับนะครับไม่มีการแพร่ระบาดสู่พี่น้องคนไทยเลยนะครับ เราพบว่า พี่น้องคนไทยที่มีการแพร่ระบาดของ covid-19 ซึ่งมีจำนวนมากนะครับตัวเลขวันก่อนคือสูงก็คือประมาณสองร้อยกว่ารายนะครับต่อวัน เราพบว่ามาจากคนในพื้นที่ครับนะครับแล้วก็ทั้งหมดครับเราพบผู้ที่ติดเชื้อสองเดือนนี้นะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายทั้งหมดครับนะครับแต่ว่าทั้งหมดนี้ยังคงอยู่ใน ระดับที่ควบคุมได้และยังมีเตียงว่าง ที่จะรองรับผู้ป่วยได้อีกครับโดยมีเตียงว่าง ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งหมดนี้เสียชีวิต สิบสอง รายครับโดย สิบเอ็ด รายไม่ได้ฉีดวัคซีน หนึ่ง รายครับฉีดวัคซีน astrazeneca หนึ่ง เข็มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับยังคงดำเนินการต่อไปครับนะครับ สำหรับเรื่องของ Antigen Test Kit ที่มีข่าวเรื่องการประมูลนะครับทางสปสช.เมื่อประมูลแล้วนะครับก็จะใช้ในการเฝ้าระวังครับทำให้จะติดตามจะได้ทราบผู้ที่ เริ่มเป็นได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะแจกจ่ายให้กลุ่มเสี่ยงครับนะครับโดยแบ่งเป็นสองกลุ่มด้วยกันคือกลุ่มแรกเป็นพวกชุมชนแออัดหรือหรือตลาดนะครับและอีกกลุ่มหนึ่งเป็นหน่วยบริการครับเช่นโรงพยาบาลระดับต่างๆนะครับคลินิกร้านขายยาทั้งหมดนี้ที่ร่วมโครงการครับ และก็อยู่ในพื้นที่สีแดงครับนะครับเพราะฉะนั้นการที่ตรวจ Antigen Test Kit ตรวจเองจะช่วยทำให้มีการเฝ้าระวังที่ดีครับนะครับสำหรับกรมอนามัยครับได้สำรวจเรื่องของการป้องกันตนเองนะครับเราพบว่าการกินร่วมกัน นะฮะการงดการกินร่วมกัน ทำได้น้อยที่สุดครับ นะครับซึ่งจำเป็นครับต้อง ไม่กินร่วมกันนะครับเพราะจะแพร่เชื้อได้ง่ายครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสรุปสถานการณ์ทั้งหมดในวันนี้คือวันนี้มีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเก้า ราย ทำให้มีผู้ติดเชื้อทั้งหมด หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง รายครับ มีผู้เสียชีวิตลดลง สิบสี่ คนทำให้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สองร้อย ห้าสิบเจ็ด คนนะครับ การระบาดครับในประเทศและกรุงเทพมหานครนะครับโดยทั่วไปอยู่ในขาลงแล้วก็มีแนวโน้มจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับแม้วันนี้จะมีผู้ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้น กว่า หนึ่งพัน รายนะครับแต่พี่น้องคนไทยทุกคนครับเราต้องช่วยกันช่วยกันให้มากขึ้นด้วยมาตรการส่วนบุคคลครับและท่านต้องนึกเสมอว่าการแพร่ระบาดขณะนี้เป็นสายพันธุ์เดลต้าที่มีการแพร่ระบาดอย่างรวดเร็วแม้คนที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ยังติดต่อได้แล้วก็แพร่เชื้อได้ใกล้เคียงกับคนที่ไม่ฉีดวัคซีนนะครับ ส่วนหญิงตั้งครรภ์ครับมีการระบาดที่สูงมากในเดือนสิงหาคมนะครับจำเป็นต้องส่งเสริมให้หญิงตั้งครรภ์สิบสองสัปดาห์ขึ้นไปไปฉีดวัคซีนกันซะนะครับ ส่วนผู้ที่ติดเชื้อโควิด นะครับที่ฉีดวัคซีนมาแล้วหนึ่งเข็มเข็มที่สองท่านไม่ต้องฉีดนะครับท่านต้องรอ รอให้ถึงสิบสองสัปดาห์หลังจากวันที่ท่านทราบผลติดเชื้อถึงจะไปฉีดอีกเข็มหนึ่งนะครับ สำหรับด้านภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ครับยังไปได้ดีครับมีนักท่องเที่ยวในสองเดือนมานี้ครับ สองหมื่นเจ็ดพัน กว่ารายนะครับ แล้วก็พบว่ามีนักท่องเที่ยวติดเชื้อเพียงแปดสิบห้ารายซึ่ง มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการครับแล้วก็ไม่ทำให้มีการแพร่เชื้อนะครับ การติดเชื้อของคนในภูเก็ตนั้นมาจากคนในพื้นที่ ซึ่งทั้งสองเดือนนั้นมีทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ รายนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต สิบสอง สิบสอง คนโดย สิบเอ็ด คนนั้นไม่ได้ฉีดวัคซีน หนึ่ง คนฉีดวัคซีน astrazeneca หนึ่ง เข็มครับ เพราะฉะนั้นการแพร่ระบาดของ covid-19 ในภูเก็ตยังคุมได้ครับแล้วก็ยังมีเตียงว่าง พอที่จะรองรับผู้ป่วยได้อีก ยี่สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ของเตียงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์จึงดำเนินการต่อไปครับ ส่วนเรื่องของ Antigen Test Kit ที่ประมูลได้ แปดจุดห้า ล้านชุดนะครับ ทางสปสช.จะแจกให้กลุ่มเสี่ยงครับ เพื่อเป็นการเฝ้าระวังการระบาดของ COVID-19 นะครับ จะได้ทราบผู้ที่ติดเชื้อและแยกตัวออกมารักษาโดยเร็ว โดยจะให้กลุ่มเสี่ยงแบ่งเป็นสองกลุ่มครับ คือกลุ่มแรกจะเป็นกลุ่มชุมชนแออัดหรือตลาดนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นหน่วยบริการครับ เช่นโรงพยาบาลในระดับต่างๆ คลินิก ร้านขายยา ที่ร่วมโครงการครับ ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยนะครับ กรมอนามัย เราพบว่ามาตรการป้องกันตนเองที่ทำได้น้อยที่สุด คือการงดการกินร่วมกัน ซึ่งการรับประทานร่วมกันนี้จะเป็นความเสี่ยงในการแพร่ระบาดและกระจายเชื้อได้เป็นอย่างดีนะครับ เรานึกไม่ถึงหรอกครับ เพราะว่าในขณะที่กินอาหารต้องถอดหน้ากากและมีการพูดคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นติดตามมาต่อไปครับ จากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลหม่อมอาจารย์ ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ